การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบึงไทรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ 225 หมู่ 2 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียน นายบัณฑิต ฤทธิ์ศรี จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 74 คน ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ความต้องการของผู้เรียน สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบึงไทรพิทยาคม ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุล ทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลโลก ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา ต่อการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยการมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานที่ว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 3 ห้องเรียน มีการจัดการเรียนการสอน แผนการเรียนวิทย์คณิต มีการจัดการเรียนการสอนโครงงานอาชีพ สอดคล้องกับโครงการอาชีวนวัตวิถีสู่การเรียนรู้ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีการจัดการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง หลักสูตรห้องเรียนอาชีพ หลักสูตรวิชางานเชื่อมงานผลิตภัณฑ์ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การจัดการเรียนรู้ มีการขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ โดยส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เน้นส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เสริมสร้างสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตรของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกับฝ่ายบริหารของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น ในด้านการจัดการเรียนรู้ โครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาในกระบวนการจัดการเรียนรู้ และสอดคล้องกับจุดเน้นสู่การพัฒนาผู้เรียน ความสามารถและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 โรงเรียนบึงไทรพิทยาคม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการเรียนรู้ จำเป็นต้องมีการพัฒนาหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียน เป็นหลักสูตรที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และจุดเน้นของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง อาทิเช่น โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัด โครงการส่งเสริมห้องเรียนอาชีพ เช่น การทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า การปลูกผักไฮโดรโปนิก การปลูกแคคตัส การทำปุ๋ยหมักใบไม้รักโลก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง ผลลัพธ์และผลสำเร็จของการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาได้ ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมอย่างง่ายๆ และได้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องาน อาชีพตามความเหมาะสม ปีการศึกษา 2567 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ปัญหาและอุปสรรคในการใช้หลักสูตรสถานศึกษา 1. เนื่องจากโรงเรียนมีขนาดเล็ก ทำให้งบประมาณมีจำกัด ไม่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ 2. มีกิจกรรมนอกหลักสูตรในบางโอกาส ทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ 3. มีบุคลากรโยกย้ายบ่อยครั้ง ทำให้มีการจัดการเรียนการสอนที่ไม่ต่อเนื่อง
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการกำกับติดตามผลการใช้และประเมินหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบึงไทรพิทยาคมค่ะ ขอขอบคุณค่ะ